มาเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องครัวคุณตุ่มนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็มีพี่ครับ เขาเอิ้นไก่หยังครับ อยู่ทางบ้านมีกินบ่ครับพี่น้องพี่ แถมแถมแถม ต้ม เอิ้นไก่หยัง ไก่หยังพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่ ไก่แล้วมันเป็นชุบแป้งทอดนะครับ มีน้ำจิ้มพี่น้องเด้อ พี่ ไก่ไก่ มากินนำกันครับ อ่ะมีคนเข้ามาเบิ่งบ่น้อ อ๋อได้ไก่ครับ ได้ไก่ครับ มากิน มาเด้อครับ มามอบกำลังใจให้กันและกันครับ บ่ บ่รู้ว่าจะเฮ็ดคลิปหยังก็เลยมาลองไลฟ์สดเบิ่งครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ส่งกำลังใจกันให้เด้อครับพี่น้อง อ้าว อันนี้ อีกช่องหนึ่งกัน เข้าอีกช่องหนึ่งกัน อ๋อ ของ ครัวคุณตุ่ม โอ้ นี่ไง ผู้รับชมสองท่านเนาะครับ ผู้ใดบ่น้อ ผู้รับชมสองท่านเนาะครับ ผู้ใดบ่น้อ
เจ้าของเอง
<laughs> เบิ่งเองครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเองส่งเองครับพี่น้องเด้อ เบิ่งเองส่งเองครับพี่น้อง แชทสด โอ้โอ้เสียกล้อง มาเด้อกินไก่เขาเอิ้นไก่หยังเดี๋ยวผมเสิร์ชเบิ่งในเน็ตก่อนเขาเอิ้นไก่หยังวะ ไก่ไม้ ชึบ แป้งทอด ไก่ทอดเสียบไม้ แจกสูตรไก่ทอด ไก่ชุบแป้งทอดสูตรนี้ทำง่ายๆ แจกสูตรไก่ทอด มันเป็นไก่ทอดเสียบไม้เออแม่พี่น้องไก่ทอดเสียบไม้ครับ บ้ามีเพลงพร้อม นี่พี่น้องเบิ่ง กินน้ำจิ้ม บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วพี่น้องอย่าลืม อย่าพาหนีจากกันเด้อพี่น้อง กลับไปสู่บ้านแล้วครับ ตอนนี้บ้านยังมีเวลา มีเวลาเรากลับไปสู่บ้านเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อครับพี่น้อง อืมเขาเอิ้นไก่หยัง จับรสชาติสุดยอด อืม ยอด หาเพื่อนหาเพื่อนกัน หาเพื่อน เอ้า สิแซงเลยวะ แซงเลย โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง ลิงก์ ไปแชร์ แชทกลุ่มอยู่ไหนอ่ะ อืม หาเพื่อนบ่พ้อบัดทีนี้เอ้า นี่ล่ะ มากินไก่นำกันพี่น้อง กินไก่กินไก่ โอ้หากลุ่มนี้บ่พ้อเว้ย เฮ้ไลฟ์สด อืมอร่อย ยอด ไก่แซ่บ ไก่แท้นะครับ น้ำจิ้ม อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ห่างหายครับห่างหายจากวงการ YouTube ไปโดนๆนึง กลับมาแล้วพี่น้องกลับมาแล้ว เลยกินน้ำตำ เนื้อเพลงติดลิขสิทธิ์บ่เนาะ อืม หาความ ตบตูดด้วย ขนมปัง ซื้อมาจากเซเว่นครับ อืม รสเอี่ยงวะ รสเค็มเนยถั่วแดง อ๋อเนยมันหวาน อืมแซ่บๆพี่น้อง อืมคือว่าสุดว่ะ อืมข้อความมันจะปรากฏขึ้น เมื่อมีคนเข้ามาดูแล้วก็มีคอมเมนต์อืม มันไม่มีคลิปอะไรลงครับ ก็เลยมาลงเพื่อจะส่งกำลังใจให้เพื่อน มาได้ผู้ใดส่งผู้ใดอยากให้ส่งกำลังใจให้ มาครับมาเข้ามาเข้ามา หลังจากชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเยี่ยมบ้านท่านแท้ รอเลยเลยครับ ตอนนี้ก็มีช่องอยู่สองช่องนะครับพี่น้องมีครัวคุณตุ่มอีกช่องนึงเป็นช่อง ที โอ วาย Fishing Channel นะครับ เป็นช่องตกปลาครับ ผู้ติดตามเนี่ยหน่อยอยู่ แต่รับชมกันได้พี่น้อง กินหลายน้ำหนักก็หลาย ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบสามครับ อ้วนอ้วน ตามด้วยปีโป้แช่แข็ง ตามด้วยกีวี ตามด้วยยาประจำตัวครับพี่น้อง เป็นไขมันในเส้นเลือด มันใช่เป็นไขมันเยอะไขมันอุดตันในเส้นเลือดเป็นคอเลสเตอรอลสูง หมอเพิ่นให้ยาลดไขมันมากินก่อนหลังหลังอาหารเพิ่นว่า กินข้าวเสร็จบอกให้กินเลยครึ่งเม็ด เนาะคนอ้วนเนาะขาดหวานบ่ได้นะแฮ่งอยากกินหวาน อืมอร่อยเหมือนเดิมนี่ กำลังใจส่งสติกเกอร์กำลังใจกันได้เด้อพี่น้อง สวัสดีหนึ่งผู้ชมผู้ใดเนาะรายงานตัวเด้อครับพี่น้อง มาคุยกันมาคุยกันนำ ผมบ่รู้จักเด้อ ชื่อบอกชื่อเล่นชื่อเสียงเรียงนามได้เด้อครับพี่น้อง ชื่อหยังน้อ มีอยู่เบอร์มีอยู่ผู้หนึ่งเบิ่งอยู่น่ะมันขึ้นรูปผู้เดียว ปีโป้ครับพี่น้องปีโป้ มาฟังเพลงอะไรพี่น้องอ้าวหายไปแล้วครับหนึ่งท่าน ตอนนี้อาจจะไม่มีผู้ใดรู้จัก ต่อไปอาจจะมีก็ได้ บ่แน่พี่น้อง อุ้ย อ่ะเพลงจบพอแล้ว มื้อนี้ก็ เบิดแล้ว อ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้อง ช่องครัวคุณตุ่มก็กินยานอนแล้ว พี่น้อง ยาเครื่องเม็ดยาลดไขมัน ฝากกดไลค์เด้อกดกด Subscribe เรากลับไปเยี่ยมบ้านครับพี่น้อง เพื่อช่วยเหลือกันครับ กินข้าวกินยาอาบน้ำนอนแล้วพี่น้องบ๊ายบาย เพลงกำลังม่วนเลย โอ้ อิ่มแล้ว เอาเขาชิ้นสุดจั่งใดน้อบัดทีนี้เนาะอ๋อ สิ้นสุด